สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันครบรอบ1ปีของช่องฝุ่นฝันเรานะคะ ก็ตรงกับวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ของทุกปีก็จะครบรอบเนาะ คือตอนนี้ลี่ทำเสื้อที่ระลึกนะคะจำหน่ายนะคะ ลี่ทำจำหน่ายตัวละ 250 นะคะ ทำสีเดียวค่ะ สีดำนะคะ ลี่ไม่ได้ทำสีอื่น เพราะว่าลี่เป็นคนชอบสีดำนะคะ ขนาดมีตั้งแต่ size S จนถึง XL นะคะ ลี่จะให้สั่งได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ 6 สั่งได้ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของลี่เองนะคะ วันที่ 11 มิถุนายนนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะคะ ลี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วถ้าใครไม่สะดวกยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่คุณติดตามแล้วก็ฟังผลงานของลี่แบบนี้ตลอดไป ลี่ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ต่อไปก็ลี่ก็จะได้ตอบคำถามที่เพื่อนๆถามกันมานะคะ เราก็มาเริ่มคำถามแรกกันก่อนนะคะ ถามว่าลี่อายุเท่าไหร่ อันนี้ไม่อยากจะตอบเลยจริงๆนะคะ แต่ก็จำเป็นต้องตอบเนาะ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไร เป็นคนที่ไหน ส่วนสูงน้ำหนักเอว โอ้โห ถามกันถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เหมือนจะให้ลี่ไปประกวดนางงามอะเนาะ ลี่อายุเท่าไหร่ ลี่อายุ เอาอย่างนี้ดีกว่า ลี่เกิดวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ ปีฉลูค่ะ ลี่บอกได้แค่นี้เนาะ อายุก็ไปเดากันเอาเองว่า ปีฉลูนี่มันจะตรงกับอายุเท่าไหร่บ้างนะคะ ลี่เป็นคนที่ไหนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วลี่ก็เป็นคนทุกที่นะคะ แต่ว่าบ้านเกิดของลี่อะลำพูนค่ะ ลี่เป็นคนลำพูนนะคะ เป็นลูกเจ้าแม่จามเทวีนะคะ ลี่พูดภาษายองค่ะ ที่บ้านลี่จะพูดยองนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะว่าคนยองคือ 80% ของคนจังหวัดลำพูนนี่จะใช้ภาษายองนะคะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากภาษาเชียงใหม่นะคะ ถามว่าลี่ทำไมถึงพูดอีสานเป็นใช่ไหมคะ สำเนียงของภาษายองนี่มันก็จะคล้ายๆกับภาษาอีสานนะคะ มันเลยทำให้ลี่ฝึกพูดอีสานเนี่ยได้ง่ายนะคะ เอาถึงว่าส่วนสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลี่สูง 162 ค่ะ แล้วก็หนัก 51 นิดๆนะคะ ก็คือกำลังอวบอ้วนนะคะ กำลังดีนะคะ ก็ข้อนี้ก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวลี่ก็จะไปตอบในข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2นี้ก็ถามกันมาว่า 1 ปีใช้เวลาแต่งกี่เรื่อง นำออก YouTube กี่เรื่อง แล้วก็ใช้เวลาระยะเวลาในการแต่งนานแค่ไหนใช่ไหมคะ ลี่ทำนิยาย 1 ปีนี้ได้ทำไป 12 เรื่องค่ะ 12 เรื่องกับ 1 ตอนนะคะ เรื่องแรกก็บ่วงรักกลลวงนะคะ จะเศร้าหน่อย เรื่องที่2ก็ด้วยรักและคิดถึง อันนี้ก็เศร้าเหมือนกันนะคะ เรื่องที่3นายซ่ากับคุณป้าแม่บ้าน อันนี้นี่ติด 18 บวกค่ะ ลี่ก็ลบออกไปเนาะ ก็คือ ตอนนั้นแต่งใหม่ๆก็ห้าวจัดนะคะ ก็อยากโชว์ฝีมือเนาะ ก็วาดลวดลายเข้าไปก็โดนเลยอะค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องลบออกนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เรื่องที่4กาฝากในดวงใจ กาฝากในดวงใจนี่ก็โดน YouTube เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเนื้อหาซ้ำ แต่อันนี้ลี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาเอาอะไรมากฎเกณฑ์ว่าเนื้อหาซ้ำทั้งๆที่ลี่เป็นคนแต่งเองนะคะ ก็เลยขี้เกียจเถียงเนาะ ลบก็ลบอันนี้นะคะ เรื่องที่5ก็ หลอกรักที่พักใจค่ะ ค่อนข้างจะตลกนิดนึงเนาะ ก็ ทุกคนก็ชอบกันนะคะ เลยทำภาค2ขึ้นมา คือ ป่วนรักที่พักใจนะคะ เรื่องที่7 เรื่องที่6ของขวัญเรื่องสั้นนะคะ เรื่องที่7ก็ป่วนรักที่พักใจ ซึ่งต่อจากภาคแรกก็คือ หลอกรักที่พักใจนะคะ เรื่องที่8ก็สุดสายป่าน เป็นเรื่องสั้นเนาะ ลี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องสั้นนะคะ ลี่จะถนัดเรื่องยาวนะคะ เรื่องสั้นลี่ก็ไม่ค่อยถนัด แล้วก็เรื่องที่9ก็ ว่านรักชลธารนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะ feedback กลับมาดีนะคะ แต่ละคนก็ส่วนมากจะชอบในตอนจบเนาะ เพราะว่า มันจะมีบทกลอนค่อนข้างจะหลายบทกลอนอยู่นะคะ ตอนจบ แล้วก็ เพื่อนๆก็ชอบฉาก 18 บวกกันนะคะ love scene นะคะ คือคนอื่นชอบอ่ะ ลี่ก็ชอบนะคะ ตรงนี้ลี่ก็ชอบ ลี่ก็กลับไปฟังอยู่เหมือนกันนะคะ ฟังไปก็ยังเขินๆตัวเองอยู่นะ เรื่องที่10ก็ดั่งชีวันนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะเศร้ามากนะคะ ตั้งแต่เริ่มเขียนมานะคะ จนถึงบันทึกเสียง ลี่จำได้ว่า ลี่บันทึกเสียงตอนสุดท้ายตอนจบของดั่งชีวันเนี่ย ลี่ใช้เวลาไป 12 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ 12 ชั่วโมงนี้หมายถึงแค่บันทึกเสียงนะคะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่รวมกับ ตัดต่ออะไรใดทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ มันเศร้ามากค่ะ ลี่ไม่สามารถที่จะ บันทึกเสียงต่อยาวๆได้ก็คือ เวลาเราอินมากอะเราก็จะร้องไห้ใช่ไหมคะ แล้วลี่ก็จะไม่มีเสียง ลี่ก็ต้องมาปรับสภาพให้เสียงมันคงที่ แล้วลี่ก็บันทึกต่อ แต่ว่าช่วงเวลาที่ร้องไห้นะคะ ก็จะเป็นร้องไห้จริงๆนะคะ ออกมาจากใจจริงๆค่ะ แล้วก็ เศร้ามากอะค่ะตอนนั้นนะคะ เรื่องที่ 11 ก็ ทาสรักบำเรอใจนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ ก็ธรรมดาเรียบๆไปนะคะ เรื่องที่ 12 เงาใจใช่ไหมคะ นี่ก็เอากลับมาทำจากบ่วงรักกลลวงเรื่องแรกอะเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะว่าเสียวไง กลัวเขาบอกว่าเนื้อหาซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ลี่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเรื่องเนาะ แต่ว่าลี่ใช้เนื้อเดิมแค่2ตอนนะคะ นอกนั้นลี่ก็ใช้แค่เคล้าโครงเดิมนะคะ ลี่ก็แต่งใหม่หมดนะคะ แต่งใหม่หมด แล้วก็เรื่องสุดท้ายนี่ก็ผิดแผนแสนรัก อันนี้ก็ผิดแผนแสนรักตามเนื้อเรื่องเลยนะคะ ก็คือไม่ตั้งใจที่มันจะแต่งออกมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าพล็อตเรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องนี้ แต่ว่า เรื่องที่จะเอาลงอ่ะลี่แต่งต่อไม่ได้ลี่ก็เลยมาแต่งเรื่องนี้เนาะ ใช้เวลาก็4ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงด้วยก็ วันหนึ่งพอดีลี่ก็ลงเลยค่ะ ก็มีแค่นี้นะ 13 เรื่องค่ะ มาถึงคำถามข้อที่3นะคะ ถามว่า ทำช่องกี่คน ประมาณนี้เนาะ ทำช่องกี่คน ถ้าลี่จะบอกว่าทำคนเดียวก็คงไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ลี่ไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นนะคะ ลี่มีหน้าที่ก็คือแต่งแล้วก็บันทึกเสียง เสร็จแล้วลี่ก็โยนต่อให้รูเมทเลยนะคะ ทุกครั้งในการตัดต่อเขาจะใช้เวลาประมาณ ทั้งอัปโหลดทั้งบันทึกนะคะ ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ถ้ารวมกับบันทึกเสียงของลี่ด้วยก็ 6 ชั่วโมงต่อ1ตอนนะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ อันนี้เราไม่รวมกับ แต่งด้วยนะคะ เฉพาะบันทึกเสียงกับ อันนี้เนาะตัดต่อแค่นั้นนะคะ ข้อที่3นี่ก็จบไปเนาะ ต่อไปก็ข้อที่4มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยังเนาะ อันนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันเนาะ เมื่อไหร่จะมีแฟนเนาะ มีแฟนหรือยัง มันเป็นคำถามที่ตอบยากมากนะคะ มันเป็นคำถามง่ายๆ แต่ว่า คนตอบตอบยาก เอาอย่างนี้ละกัน ลี่ไม่มีแฟนค่ะ แต่ว่าลี่อยู่กับรูเมทเนาะ แค่นี้เนาะ คงเข้าใจเนาะ ข้อที่5ต่อไปก็คือ แฟนให้ใช้เงินวันละเท่าไหร่ ลี่ไม่มีแฟน ก็คำถามข้อนี้ว่าแฟนให้ใช้เงินวันละเท่าไหร่นี่ก็ตกไปนะคะ ก็คือจำเลยยกฟ้องไปเนาะ มาถึงคำถามที่ 6 นะคะ6แล้วจะเอายังไงล่ะเนี่ย6แล้วจะได้กินไหมเนี่ย ชีวิตประจำวันของแอดเศร้าเหมือนในนิยายไหม เศร้าไหมอะเศร้านะ ที่ลี่จะเศร้านี่ก็เพราะนิยายนี่แหละค่ะเพราะว่า แต่ละเรื่องที่แต่งนี่มันออกแนวเศร้าหมดเนาะ มันก็เลยทำให้ดูหม่นๆเทาๆในแต่ละวันนะคะ จริงๆแล้วลี่ก็เหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละ ชีวิตก็มีทั้งทุกข์และสุขนะคะ แต่พออายุเรามากขึ้น ความสุขมันก็จะลดน้อยลงมันก็จะเจอความทุกข์แทนนะคะก็คือ คนที่เรารักก็เริ่มจากไปนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะ ข้อนี้ ก็จบไปเนาะข้อ6เนาะ ตกมาคำถามข้อที่7นะคะ มีแรงบันดาลใจอะไร แรงบันดาลใจ ก็น่าจะเป็นช่อง ชูก้าคิวนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ลี่นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงโควิดรอบแรกเนาะ ลี่ก็มาพักอยู่ห้องเนาะไม่ได้ไปทำงานก็นานพอสมควร ลี่ก็ไปซื้อจักรมาเนาะมาเย็บผ้าแมสขายนะคะไม่รู้จะทำอะไร ปรากฏว่าขายดีมากนะคะขายดีได้ดีกว่าเงินเดือนที่เราได้อีกเนาะ ก็มาฟัง YouTube นะคะฟังเพลงฟังนั่นฟังนี่ซ้ำไปซ้ำมาก็มาเจอช่องนิยายของพี่ฝนเนาะน้องน้ำตาลเป็นคนบรรยายนะคะที่ชอบมากเลย ทฤษฎี4นาทีนะคะ4นาทีเนาะไม่ใช่5เนาะ เดี๋ยว ชื่อนิยายเขาผิดแล้ว เขาเอาตายเลย ลี่ก็มาฟัง มันชอบอะลี่ก็ฟังหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็มาฟังของน้องหนูหวานนะคะช่องเปื้อนดินเนาะ ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าถ้าเราลองทำดูอะแล้วลองแต่งดูอะมันจะเป็นยังไง ลี่ก็ลองทำพล็อตเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ลี่ก็แต่งขึ้นมาเอาเฉพาะพล็อตเรื่องก่อนนะคะยังไม่ได้แต่งเนื้อเรื่องเนาะ ลี่ก็มาอ่านให้รูเมทฟัง ปรากฏว่า เขาฟังไปแค่แป๊บเดียวค่ะน้ำตาคลออ่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันดีมาก คือเธอทำนิยายได้ดีมาก คือมันเศร้าเขาบอกนะทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบฟังนิยายเลยนะคะเขาก็ยังเศร้าได้เนาะ ลี่ก็เลยว่า ก็ลองดูเขาบอกว่าเดี๋ยวทำ YouTube กัน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ลี่ทำ YouTube นะแค่ทำเพราะเรื่องแล้วมีคนน้ำตาคลอประมาณนี้เนาะก็เลยทำช่องมา แรงบันดาลใจก็น่าจะเป็น ช่องชูก้าคิวเนาะเป็นแรงบันดาลใจตอนนี้ลี่ก็เป็น FC เขาอยู่เนาะ ค่ะข้อนี้ก็ข้อ7ก็เรียบร้อยไป ข้อที่ 8 นะคะ น้องก็ถามว่า พี่ลี่กินน้ำอ้อยหรือน้ำตาลถึงได้เสียงหวาน ก็อย่างที่ลี่เคยพูดนะคะ นักพากย์ก็ต้องมีหลายเสียงเป็นธรรมดาเนาะ เสียงหวานนี่ไม่ได้กินน้ำผึ้งหรือน้ำตาลอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ใช้จริตโดยล้วนๆนะคะ ซึ่งไม่สมควรที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคน เหล่มองหรือว่ามองบนได้นะคะ อันนี้ก็ชี้แจงมาตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อที่ 9 เนาะ 9 ก้าวหน้า คิดยังไงกับความรักของเพศทางเลือกใช่ไหมคะ อันนี้มันจะค่อนข้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะคะ มุมมองของลี่ล่ะคะ ความรักน่ะไม่จำกัดเพศอยู่แล้วเนาะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละตัวบุคคลนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกะเกณฑ์ให้ใครรักใครได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้นะคะ ถ้ามีความรักที่มั่นคงซื่อสัตย์ในความรักอ่ะ มันก็สวยงามเสมอเนาะ ตราบใดที่เป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะคะ ถ้าเราคิดว่าตัวเราเป็นคนพิเศษ เราก็แค่เปิดใจยอมรับนะคะ ไม่ต้องมีอคติอะค่ะ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาในชีวิตนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อสุดท้ายเนาะของคำถามวันนี้เนาะ มี 10 ข้อพอดี เป็นคำถามหมาดๆเลยนะคะ เพิ่งถามมาตอนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ปัจจุบันและอนาคตให้ความสำคัญ กับอะไรมากกว่ากันใช่ไหมคะ ลี่จะให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าปัจจุบันดี อนาคตเราก็ต้องดีนะคะ อันนี้มันเป็นของแน่นอนเนาะ ปัจจุบันไม่ดี อนาคตก็ ดียากอะนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีก่อนนะคะ แล้วอนาคตที่ดีมันก็จะตามมานะคะ ค่ะ ข้อ 10 ก็เรียบร้อยไปนะคะ คือมีเพื่อนๆถามเรียกเข้ามาว่า คนตอบคอมเมนต์กับคนอ่านนิยายนี่คนเดียวกันหรือเปล่า คนเดียวกันนะคะ ลี่ตอบตรงนี้เลยว่า ลี่เป็นคนตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ลี่เป็นคนตอบเองค่ะ ถามว่าลี่เป็นคนตลกไหม ลี่ว่าลี่เป็นคนไม่ตลกนะคะ แต่ว่าเวลาลี่ตอบอะไรไป ก็ชอบมีคนหัวเราะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าลี่เป็นคนที่ คิดยังไงก็ตอบอย่างนั้นนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนพูดมากมากกว่านะคะ เพราะว่ารูเมทลี่บอกว่า เธอน่ะ สามบ้านค่ำ ตอนแรกๆลี่ก็ไม่เข้าใจนะคะว่า3บ้านค่ำมันคืออะไร ทำไมไม่2บ้านค่ำอะทำไมต้อง3บ้านค่ำอ๋อ พอเขาอธิบายแล้วถึงอ๋ออย่างนี้นี่เอง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ลี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดตามมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ เสียงไม่ดีตั้งแต่ที่บันทึกเสียงแย่ๆอยู่นะคะ จนตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็มาติดตามใหม่ หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ขอบคุณในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น ผลตอบรับในนิยายนะคะที่ว่า บางคนก็ชื่นชมเข้ามาเนาะว่าลี่ทำนิยายดีขึ้นอันนี้ลี่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ลี่ก็พยายามแล้วนะคะจริงๆแล้วลี่อยากทำให้มันดีกว่านี้นะคะ ลี่ไปฟังของเพื่อนๆหลายๆช่องหลายๆช่องนะคะ ลี่มีความรู้สึกว่าของลี่อ่ะ มันไม่โอเคอ่ะ แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้ค่ะพยายามแล้วนะคะ และก็จะพยายามต่อไปนะคะ สุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายก็ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ที่ผ่านมาด้วยกันตลอดระยะเวลา1ปีนะคะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะล่วงเกินใครหรือว่าพูดจาไม่ดีอะไรไปลี่ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนาะเป็นคนปากไวประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ